คนถัดไปเชิญค่ะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ สิริพรมีสุขค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
26 ค่ะ
น้ำหนักส่วนสูงเท่าไหร่คะ
หนัก 55 สูง 162 ค่ะ
ได้วัดความดันมาไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เป็นอะไรมาคะ
ปวดท้องค่ะ
ปวดท้องปวดแบบไหนคะ
ปวดแสบๆ แล้วก็อิ่มเร็วค่ะ
มีอาการปวดท้องแบบแน่นท้องไหมคะ
มีค่ะ
คุณหมอขอจับดูหน่อยนะคะ ได้ทานอาหารตรงเวลาไหมคะ
ไม่ค่อยค่ะ
คนไข้ได้สูบบุหรี่ดื่มสุรามาไหมคะ
สูบค่ะ ดื่มค่ะ
มีโรคประจำตัวไหมคะ
ไม่ค่ะ
มีอาการแพ้ยาอะไรมาไหมคะ
ไม่มีค่ะ
สาเหตุน่าจะเกิดจากการทานอาหารไม่ตรงเวลานะคะ แล้วก็ จะจัดยาให้ตามอาการไปก่อน ถ้าไม่ดีขึ้นยังไงค่อยมาพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ก็ทานอาหารอ่อนๆไปก่อนนะคะ แล้วก็ทานอาหารให้ตรงเวลาด้วย แล้วก็งดสูบบุหรี่แล้วก็ดื่มสุรานะคะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ